ทุกคน โอ้โห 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 ทุกคน โอ้โห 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 โอ้ย ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับตัวนี้ อุ้ย อื้อหือ อื้อหือ สาย 12 ปอนด์จะอยู่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โห ใหญ่อีกแล้วครับนะฮะ อื้อหือ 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 เสียวหลุดจังเลยเว้ย เสียวขาดด้วย ใหญ่ครับ ติดนิดเดียว เดี๋ยวยกขึ้นก่อน เดี๋ยวสวิงก่อน เรียบร้อยครับผม กระสูบบางลาง <laughs> กับชุด UL คัน 1-3 สุดยอดไซส์นี้ มันตาบ ดูนะครับเหยื่อ ไซส์โลนึงนะ ตุบตับ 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 โอ้ กัดอย่างโหด มันตาบ